ไหน เนื้อคู่ผมอยู่ที่ไหน เนื้อคู่ผมอยู่ที่ใด เนื้อคู่ผมอยู่ตรงไหน ตามหามานานแสนนาน อ้าว บักฮวกซอยยับยับ เนื้อคู่ผมอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหน อยู่ตำบลใด หรืออยู่แห่งไหน ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ตรงไหนอะ ตะวันออกเฉียงเหนือหรือเปล่า ผมยังตามหาคุณอยู่ตลอด ตอนนี้ผมก็ไม่มีใคร ผมก็โสดเหงาๆ ไม่มีใครคุย อยากจะคุยกับใครก็มีแค่เพื่อนแล้วก็คุณแม่ที่คุยด้วยกันอยู่ บางทีเขาก็ไม่ว่าง และผมอยากมีใครสักคนที่อยู่ในใจปรึกษาได้ทุกเรื่องและคุยได้ทุกอย่าง ผมยังตามหาคุณอยู่นะครับ เนื้อคู่ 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 เนื้อคู่คุณอยู่ที่ไหน เนื้อคู่คุณอยู่ที่ใด เนื้อคู่คุณอยู่ตรงไหน อ๋อ ตอนนี้ก็โสดโสดโสด โสดจนเป็นลุงเป็นอาเป็นอะไรทุกที่ทุกนั้นแล้วก็เป็นได้หมดเลยอะ อ๋อ ตอนนี้ก็แก่ขึ้นทุกๆวัน แฟนเขาก็แต่งงานแล้วมีครอบครัว แล้วมีลูกกันหมดแล้ว แต่ผมคนเดียวที่ยังไม่มี เพื่อนๆเขามีกันหมด ผมก็ต้องเหงาต้องเศร้าต้องอยู่คนเดียวในทุกๆวัน อยากมีแฟนสักคน อยากมีคนคาสาย อยากมีคนบอกคิดถึง อยากมีคนบอกรักบอกฝันดีและ Good morning ทุกวันสักที แต่มันไม่มี มันไม่มี ผมก็ยังรอคุณอยู่ ผมก็ยังรอคุณนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหน ถ้ามีแฟนหรือพรหมลิขิตที่ผมไปไหนสักที่ ขอให้สะดุดกัน ขอให้ได้ชนกัน ขอให้เดินผ่านกันและเห็นหน้าและทักทายสักที อยากเจอจริงๆ Oh baby อยู่ที่ไหน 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 เนื้อคู่ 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 ตรงไหน ตรงไหน ไหน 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 โอ้ย เนื้อคู่ผมอยู่ที่ไหนกันแน่ ออกมาให้พบได้ไหมคุณแม่ อยากเจอกับคุณแน่ๆ อยากบอกว่า อยากบอกว่า อยากบอกว่าเราจะรักคุณแน่ๆ